สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ชั่วโมงต่อไปก็เป็นการทบทวนนะครับในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็แค่ทบทวนนะครับเพราะว่านักเรียนได้เรียนการศึกษากันไปแล้วนะครับ หากใครยังสงสัยยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับก็สามารถศึกษาตามกับคุณตัวเองได้เลยนะครับ เรามาดูนะครับระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ ความสำคัญก็คือทำหน้าที่ในการลำเลียงขนส่งน้ำ สารอาหาร ก๊าซออกซิเจนและส่วนอื่นๆนะครับสารอื่นๆ ไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับ ทำไมคุณครูเอกเรียกมันเป็นน้ำนะครับคุณครูนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับเลือดนะครับ มีน้ำ เป็นองค์ประกอบหลักนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูเอกจะอธิบายต่อว่า ใน ระบบองค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ การไหลเวียนโลหิตนะครับก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนนะครับออกซิเจนเป็นก๊าซหลักนะครับ ต่อมามาดู องค์ประกอบในระบบไหลเวียนโลหิตนะครับอันที่หนึ่งก็คือหัวใจนะครับ นักเรียนทราบไหมว่าหัวใจมีกี่ห้อง ทราบไหมครับ ทั้งหมดมีด้วยกันอยู่4ห้องนะครับ4ห้องหัวใจนะครับ โดยแบ่งออก หัวใจบนขวาล่างขวาบนซ้ายและก็ล่างซ้ายนะครับ โดยหัวใจที่มีความแข็งแรงมากที่สุด คือหัวใจ ล่างซ้าย นะครับ ทำไมถึงแข็งแรงมากคุณครูเอกครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ในเรื่องของ ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับมันเปรียบเสมือนกับ เครื่องปั๊มน้ำ นะครับที่ต้องปั๊มเพื่อให้เลือดเนี่ยนะครับมันไหลเวียนตลอดเวลา นะครับหากเมื่อไหร่เลือดไม่ไหล บอกได้เลยว่า บ้านเราเรียกว่าซีเบงเลวนะครับก็คือตายแน่นอนนะครับดังนั้นระบบไหลเวียนโลหิต ถ้าเมื่อไรหัวใจไม่ทำงานตาย นะครับ ดังนั้นหัวใจ จึงต้องทำงานทุกๆวันไม่มีวันหยุดนะครับ ต่อมาโลหิตหรือเลือดนะครับ สำหรับโลหิตหรือเลือดนะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับก็มี เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดนะครับ โดยเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับจะมีเฮโมโกลบินมากที่สุดนะครับทำหน้าที่รับ แก๊สออกซิเจนนะครับเพื่อนำ ไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับสำหรับเม็ดเลือดแดงนะ ดังนั้นเราก็เลยสังเกตว่าทำไมเลือดแดง จึงเป็นสีแดง เพราะเลือดแดงมีก๊าซออกซิเจนนะครับมีสารอาหารพร้อมที่จะลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับเม็ดเลือดนะ ต่อไป2เม็ดเลือดขาว นะครับเม็ดเลือดขาวเนี่ยทำหน้าที่ กำจัดเชื้อโรคนะครับเปรียบเสมือนทหาร นะครับป้องกันเชื้อโรคนะครับสำหรับเม็ดเลือดขาว 3เกล็ดเลือด เกล็ดเลือดมีหน้าที่ทำให้เลือดแข็งตัว นะครับ ทีนี้มาดูหลอดเลือด หลอดเลือดก็แบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับ1หลอดเลือดแดงนะครับที่ นำเลือดดีออกจากหัวใจล่างซ้ายไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับ 2หลอดเลือดดำหลอดเลือดดำคือรับเลือดเสีย ที่มาจากการใช้งานจากส่วนต่างๆของร่างกายแล้ว นะครับ 3หลอดเลือดฝอยหลอดเลือดฝอยเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะเป็นที่กระจายของเลือด เลือดแดงก็คือเลือดที่มีก๊าซออกซิเจนและก็สารอาหารนะครับให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถขยับเขยื้อนแล้วก็มีกำลังนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวนักเรียนมาดูว่ากระบวนการของระบบไหลเวียนโลหิตที่ครูเอกบอกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นักเรียนดูหนังสือตามได้เลยนะครับ นะครับระบบการทำงาน ของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมันจะมี2สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีแดง นักเรียนสังเกตสิหลอดเลือดดำ สีดำเลือดดำเนี่ย ที่ครูเอกบอกเมื่อกี้ว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับว่าร่างกายใช้แล้วจะเป็นสีดำเพราะมีก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ด้วย นะครับ เมื่อมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซเสีย นะครับที่เกิดจากการเผาไหม้ภายในร่างกายนะครับก็จะส่งไปที่ห้องหัวใจบน ขวา นะครับเมื่อหัวใจบนขวาเต็มก็จะเปิดลงล่างขวา แล้วล่างขวาก็ส่งมายัง ปอด นะครับพระเอกของเราคือ ปอด ปอดทำหน้าที่อะไร แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับเมื่อเป็นเลือดแดงก็ย่อมมีสารอาหาร นะครับ เลือดแดงปอดก็ฟอกเลือดเรียบร้อยเปลี่ยนแก๊สเรียบร้อยส่งไปยัง ห้องบนซ้าย ห้องบนซ้ายก็รับเลือดดีนะครับเป็นเลือดสีแดงนะครับ เลือดสีแดงก็เข้าสู่ห้องบนซ้ายและก็ลงสู่ล่างซ้าย แล้วทีนี้ร่างซ้ายก็ทำหน้าที่สูบฉีด สูบฉีดสูบฉีด ให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับก็เลี้ยงตั้งแต่ สมองแขนขาเท้า ฝ่ามือทุกอย่างนะครับให้เราขยับได้นั่นหัวใจล่างซ้ายบีบรัดหนึ่งครั้งนะครับต้องลงไปให้ได้ นั่นคือหน้าที่ของหัวใจ ดังนั้นหัวใจล่างซ้ายจึงมีความแข็งแรงมากที่สุด นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเขาจะต้องบีบหนึ่งครั้ง แล้วก็ส่งไปยัง สูงสุดที่สูงสุดแล้วก็ที่ล่างสุดให้ได้ นะครับดังนั้นหัวใจจึงต้องแข็งแรงมาก แล้วคุณครูครับ เราจะทำยังไงให้หัวใจเราแข็งแรงมีคนเสนออะไรไหม มีไหมครับมีคนบอกคุณครูอีกได้ไหมครับว่า ทำยังไงได้บ้างให้ร่างกายแข็งแรง มีไหมมีไหม มีไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงมีกี่อย่าง เราลองมาช่วยกันคิดนะครับ วิธีการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานเป็นปกติ 1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ออกกำลังกายในที่นี้นะครับถามว่าคุณครูเอกครับตอนนี้แม่ให้กวาดขยะที่บ้านนี่เป็นการออกกำลังกายไหม อันนี้รับเป็นไหม อันนี้เป็นไหมครับ ไม่เป็นเพราะอะไรเพราะมันเป็นการทำงาน การออกกำลังกายจะต้อง ใช้ในระบบของการเผาผลาญออกซิเจนโดยการขยับอยู่ตลอดเวลา นะครับอย่างน้อย15นาทีถ้าเธอจะกวาดขยะได้แต่กวาดต้องกวาดแล้วก็เต้นไปด้วยนะครับนั่นได้ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีใครนะครับบ้าที่จะกวาดขยะแล้วก็เต้นไปด้วยเดี๋ยวแม่เขาก็ด่า <laughs> อย่างนั้นต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและไม่หักโหมนะครับ อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงนะลูกออกกำลังกายนะครับวิ่งก็วิ่งอยู่ในบ้านก็ได้แต่ครึ่งชั่วโมงหรือ20นาทีให้เหงื่อมันออกเพื่ออะไรเพื่อให้หัวใจมันทำงานนะครับทำงานได้หนักขึ้นนะครับจะได้ทำให้หัวใจเราแข็งแรงนะครับข้อที่2รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงเลือดนะครับ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ อย่ารับประทานไขมันเยอะ นะครับเพราะว่าบางครั้งไขมันมันก็จะไปเกาะเส้นเลือดนะครับแล้วทำให้การเดินของเส้นเลือดมันเดินลำบากนะครับก็จะทำให้เลือดมันไหลเวียนไม่สะดวกนะครับ ข้อที่3ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วนะครับเพื่อ ให้ เลือดนะครับมันเดินทางได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเลือดก็มีน้ำเป็นองค์ประกอบ นะครับ ข้อที่4ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาทนะครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับเพราะถ้าว่าเลือดเราไหลออกมานะครับ เกล็ดเลือดต้องทำงานหนักนะครับเพื่อให้เลือดมันแข็งตัวถ้าหากบางคนเลือดไม่ค่อยหยุดนะครับก็ต้องเย็บดังนั้นเลือดที่มีอยู่แล้วมันไหลออกไปนะครับ มันก็ต้องสร้างทดแทนขึ้นมานะครับมันทำให้ร่างกายเราเหนื่อยขึ้น นะครับ ข้อที่5ก็พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ พักผ่อนเพียงพอเพื่อ ให้ ระบบร่างกายนะครับได้พักผ่อนบ้างนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เราหลับนะครับหัวใจเราทำงานไม่หนัก นะครับแต่เมื่อไหร่เรา อดหลับอดนอนเล่นเกม ดูทีวีนะครับดูหนังฟังเพลงอยู่เรื่อยๆโดยเราไม่พักไม่ผ่อนนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องขยับตัวนั้นหัวใจก็ทำงานหนักขึ้นนะครับดังนั้นก็ให้หัวใจได้พักบ้างนะครับแต่ไม่ใช่พักยาวนะครับให้พักทำงานเบาๆนะครับในช่วงเวลากลางคืน นะครับ นี่ก็เป็นการสอนนะครับในเรื่องของการทบทวนนะครับการเรียนในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ นักเรียนคนไหนที่เข้าใจของคุณครูดีขึ้นกว่าเดิมก็ต้องขอบคุณนะครับส่วนคนที่ไม่ค่อยได้สนใจอยู่ก็กลับมาสนใจเรียนสักนิดหนึ่งนะครับ พยายาม ดูแลตัวเองนะครับในสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ อยู่ห่างใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างนะครับ แต่ก็ต้องออกกำลังกายอยู่นะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยว อีกหนึ่งรายการนะครับในเรื่องของระบบหายใจนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะมาอธิบาย นะครับแล้วก็จะได้ ทำแบบทดสอบนะครับ กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับครูเป็นห่วงมากเลยนะครับเด็กนักเรียนทำแบบทดสอบผิดกันหลายคนนะครับเนื่องจากว่าอ่านสะเพร่านะครับบางครั้งเดี๋ยวครูก็จะทำแบบทดสอบใหม่นะครับดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจทำแบบทดสอบด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ